สวัสดีครับ ผมนายทัชธรรม ภาพพิทักษ์ อยู่ม.5/8 เลขที่ 42 ครับ วันนี้ผมจะมาเล่าเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างประเทศในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นนะครับ 1. พม่า ในสมัยกรุงศรีอยุธยาตอนต้น มีการทำสงครามกับพม่านับ10ครั้ง สงครามครั้งสำคัญคือสงครามเก้าทัพ ในปีพ.ศ. 2528 ซึ่งพระเจ้าประดุงต้องการแผ่อำนาจครอบคลุมดินแดนสุวรรณภูมิ และเป็นการทำลายอาณาจักรไทย ไม่ให้เติบโตเป็นอาณาจักรใหญ่แบบกรุงศรีอยุธยาได้อีกครั้ง พระเจ้าประดุงจัดทัพมาถึง 9 ทัพ และมีความพร้อมเต็มที่ ส่วนไทยแม้จะมีกำลังน้อยกว่าพม่า แต่อาศัยผู้นำที่ดีมีความสามารถทหารจึงมีกำลังใจเข้มแข็งมีความสามัคคีพร้อมเพรียง และประสานงานการกันได้เป็นอย่างดี กองทัพพม่าจึงแพ้พ่ายกลับไป สงครามไทยกับพม่าสิ้นสุดในรัชกาลที่ 3 นะครับ เนื่องจากพม่ามีกรณีพิพาทเรื่องพรมแดนกับเขตแดนอินเดียของอังกฤษ และพอต้นรัชกาลที่ 4 พม่าก็ตกเป็นเมืองขึ้นของประเทศอังกฤษ ความสัมพันธ์กับล้านนานะครับ ไทยได้คุ้มครองล้านนาให้ปลอดภัยจากประเทศพม่า รวมทั้งยกย่องให้เกียรติแก่เจ้าผู้ปกครองล้านนาเสมือนญาติตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ 1 ถึง 3 สถาปนาพญากาวิละ ซึ่งรบชนะกองทัพพม่า ขึ้นเป็นพระเจ้าเชียงใหม่ในสมัยรัชกาลที่ 1 ครับ ต่อไปความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับมอญนะครับ ไทยได้ให้ความคุ้มครองความปลอดภัย และสร้างความเป็นมิตรไมตรีกับหัวเมืองมอญ เช่น ในสมัยรัชกาลที่ 1 ไทยได้จัดทัพไปช่วยหัวเมืองมอญให้ปลอดภัยจากพม่านะครับ ทางนี้ยังให้ความช่วยเหลือครอบครัวมอญให้หลบหนีสงครามกับพม่า ให้ที่พักอาศัยให้อาหารด้วยนะครับ ความสัมพันธ์ของประเทศไทยกับประเทศจีนนะครับ มีความสัมพันธ์ด้านเศรษฐกิจนะครับ เพื่อผลประโยชน์ทางการค้าเป็นส่วนใหญ่ การค้าขายกับชาวจีนมีลักษณะพิเศษนะครับ เรียกว่าการค้าแบบรัฐ หรือว่าเครื่องบรรณาการหรือที่เรียกว่าระบบจิ้มกล้องนะครับ โดยแต่งตั้งทูตพร้อมนำเครื่องบรรณาการไปถวายจักรพรรดิจีน ราชสำนักจีน ถือว่าเข้ามาแบบอ่อนน้อมถ่อมตน และให้การรับรองกษัตริย์จากรัฐนั้นให้อนุญาตได้ซื้อขายกับจีนนะครับ ระบบจิ้มกล้องนะครับ เป็นระบบที่จีนจะถือว่าประเทศไทยเป็นถือว่าประเทศอื่นเป็นเมืองขึ้นครับ แต่กับไทยถือว่าได้ประโยชน์ทางการค้ามาก ชาติตะวันตก ในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้น ไทยมีการติดต่อทางการทูตกับประเทศทางตะวันตกได้แก่ประเทศ 1. โปรตุเกส 2. อังกฤษ และ 3. สหรัฐอเมริกา ลักษณะความสัมพันธ์เป็นเรื่องผลประโยชน์ทางด้านเศรษฐกิจเป็นสำคัญ โดยความสัมพันธ์ด้านเศรษฐกิจไทย นั้นยินดีให้โปรตุเกส อังกฤษ อเมริกาส่งพ่อค้ามาค้าขายกับไทยได้ แต่ในขณะเดียวกันก็เพื่อรักษาความมั่นคงปลอดภัยให้พ้นจากการครอบครองของชาวตะวันตกนะครับ โปรตุเกสเป็นชาติตะวันตกชาติแรกที่เข้ามาติดต่อค้าขายกับประเทศไทย ส่วนประเทศอังกฤษได้เริ่มติดต่อค้าขายกับประเทศไทยในปีพ.ศ. 2364 หรือในสมัยรัชกาลที่ 2 โดยอังกฤษแต่งตั้งให้จอห์น ครอว์เฟิร์ดเป็นทูตเข้ามาเจรจาทางพระราชไมตรีและเจรจาค้าขายกับไทยโดยอังกฤษนะครับ เจรจาขอให้คนไทยในบังคับของคนอังกฤษติดต่อค้าขายกับคนไทยได้โดยสะดวก แต่การเจรจานั้นล้มเหลว ต่อมาอังกฤษส่งร้อยเอกเฮนรี่ เบอร์นีเป็นทูตเข้ามาเจรจากับคนไทยในปีพ.ศ. 2368 ซึ่งตรงกับในสมัยของรัชกาลที่ 3 และได้มีการทำสนธิสัญญาทางพระราชไมตรีและสัญญาทางการค้าในวันที่ 20 มิถุนายน พ.ศ. 2369 เรียกการทำสนธิสัญญาครั้งนั้นว่าสนธิสัญญาเบอร์นี ต่อไปยวนนะครับ ความขัดแย้งของไทยกับยวนนะครับ ซึ่งเป็นคู่แข่งของไทยในคาบสมุทรอินโดจีน คือยวนเนี่ยต้องการเข้าไปมีอิทธิพลในประเทศเขมรและลาว ซึ่งเป็นประเทศราชของไทยนะครับ สงครามระหว่างยวนกับไทยยืดเยื้อกันมานานถึง 24 ปี จนถึงรัชกาลที่ 3 เลยนะครับ ยวนอ่ะไปมีปัญหาขัดแย้งกับประเทศฝรั่งเศส ยวนก็เลยต้องยอมสงบศึกกับไทย เพื่อเตรียมกำลังสู้รบกับฝรั่งเศสทางเดียว ไม่งั้นจะสู้ไทยไม่ได้นะครับ ต่อไปไทยกับเขมรนะครับ ในสมัยรัชกาลที่ 2 กษัตริย์เขมรไม่ได้ฝักใฝ่กับยวน เพราะความสัมพันธ์ระหว่างไทยกับยวนเสื่อมไปตามลำดับ จนถึงสมัยรัชกาลที่ 3 ยวนเนี่ยมีนโยบายปกครองเขมรโดยตรง ทำให้เกิดความขัดแย้งระหว่างไทยกับยวน จนกระทั่งทำสงครามกันนานถึง 14 ปี ผลก็คือผลัดกันแพ้ผลัดชนะกันไปเรื่อยๆนะครับ จนสุดท้ายสามารถตกลงยุติสงครามและร่วมกันปกครองเขมรด้วยกันได้นะครับ ต่อไปไทยกับมาลายู หัวเมืองมาลายูนะครับ ก็จะมีปัตตานี ไซบุรี กับตัน แล้วก็ตังกานุนะครับ ต่างก็เคยเป็นเอกราชของไทยมาตั้งแต่สมัยอยุธยา ครั้งที่ 2 ในปีพ.ศ. 2310 และหัวเมืองเหล่านี้ก็พากันแข็งเมือง สมเด็จพระเจ้าตากสินจึงยกทัพไปปราบ แต่ต่อมาในสมัยรัชกาลที่ 1 หลังเสร็จศึกสงครามเก้าทัพแล้วก็ได้ยกทัพไปตีเมืองปัตตานี ในปีพุทธศักราช 2328 ทำให้หัวเมืองมลายูที่เหลือ คือไทรบุรี กัปตัน และตังกานู ก็พากันเกรงกลัวจึงส่งเครื่องราชบรรณาการมาถวายให้กับประเทศไทยนะครับ ต่อไปเป็นประเทศสุดท้ายนะครับ ล้านช้าง ล้านช้างเนี่ยเป็นเมืองขึ้นของไทยมาตั้งแต่สมัยกรุงธนบุรีแล้วนะครับ โดยก็จะคอยส่งเครื่องบรรณาการมาถวายจนถึงสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นเลย ก็มีความขัดแย้งระหว่างไทยกับล้านช้างเกิดขึ้นในสมัยรัชกาลที่ 3 ด้วย ได้เกิดข่าวลือไปถึงลาวนะครับ ถึงเวียงจันทน์ว่าได้ไทยกับอังกฤษเนี่ยขัดใจกัน เจ้าอนุวงศ์เห็นเป็นโอกาสก็เลยได้ยกกองทัพมาตีเอาดินแดน เอาคืนดินแดนประเทศไทยนะครับ ในขณะที่เจ้าอนุวงศ์ถึงเมืองนครราชสีมานั้นได้เกิดวีรสตรีขึ้นนะครับ ก็คือคุณหญิงโม ภรรยาปลัดเมืองนครราชสีมาที่เรารู้จักนี่ได้ร่วมกับราษฎรที่ถูกกวาดต้อนมาได้ออกอุบายเลี้ยงอาหารแก่นายทหารไพร่พลล้านช้าง พอเมาแล้วจึงจู่โจมฆ่าฟันจนทหารลาวแตกพ่ายไป เมื่อเสร็จศึกรัชกาลที่ 3 ก็เลยโปรดเกล้าให้เป็นท้าวสุรนารีนั่นเองครับ ขอบคุณครับ ผมนายทัชธรรม พระพิทักษ์ ม.5/8 เลขที่ 12 ขอจบการนำเสนอเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างประเทศในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ